ชื่อตั้งชื่อมวนแต่ว่า
สวัสดีช่องยายซ่านะจ๊ะ มื้อนี้เป็นเวลากลางคืนเด้อคืนนี้ล่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเขาก็จะลงคลิปแล้ว มาเบิ่งการแพ็คปลาแดกของเฮา อย่างสวยงามเด้อ หนึ่งกิโลกรัมเป๊ะเผลอๆเซ่ไปอีกซ้ำเพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งตอนปลาแดกก่อนเฮา สองเท่ากำลังแพ็คปลาแดกเด้อ ฮ้อนเอาอะไร แก้วน้ำถือบ่ว่างเลยมันฮ้อน ใส่น้ำแข็งเย็นๆอากาศฮ้อนคัก
มันงามอยู่ดอกนะทำบ่เปิด
เอางามเลย
เดี๋ยวมั่วก็ออก
ยกอ่างลูกตัวใหญ่ๆเขามีบ่
โอ้ยเอาตัวนี้ก่อน
มีใหญ่มีน้อยแกมกันเล็กๆน้อยๆเด้อแต่ส่วนมากก็ใหญ่อยู่ดอก
ใช่ละ
ใส่ใหญ่ซ้ำเดียว
อันนี้เครื่องเดียวก็ยังไงเลยนี่
ปาดเอาไม่มีเครื่องเดียวหรอบ่
เครื่องเดียวตัดเครื่องเนาะมันใหญ่โพด
อันนี้ปลาปลาเลี้ยนไฟนี่ปลาแม่แม่เลี้ยนไฟ
อืม
เป็นน่ะตัวกลางๆลงไป
ไฟแก่นั่งอยู่นี่
เอาเป็นปลากีเนาะ
อืม
ปลาเลี้ยนไฟ
บ่
ปลาเรื่องหางแดงปลาเลี้ยนไฟ
ปลาเรือนไฟโอ้ปลาแดกเขามีแต่ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ
พูดขึ้นมา ว้าวเสียบ เนี่ยปลาเลี้ยน
ยายสู้เอาไปกับคนรักมันบ่
เออ
ประกาศอยู่
รักกันเลยไม่ได้กินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้กิน
เดี๋ยวยายซ่าจะไปติดกล้องวงจรให้ต่อไป
เออ เดี๋ยวไปติดกล้องวงจรอยู่ปลาอย่าง
เออแล้วเอาปลาแดกวาง
ติดไว้แน่
เอาปลาแดกไปไว้
มันหลักหยังจังเห็น
เอาปลาแดกไปไว้
ลักลักไปเอาลักปลาแดกลักไป เดี๋ยวเขาก็แพ็คไหม
ปลาแดก โอ้ยตัวนี้สวยจังเลยหางแดงด้วย
ใช่ โอ้เป็นตาแสบเลยยายสู้
นั่นน่ะปลาเลี้ยนไฟ
สีกเนาะ
บ่
เออจำไว้
อืมอันนี้เขากำลังแพ็ค
จำไว้
ปลาเลี้ยนไฟ
ส่งลูกค้านะจ๊ะ
ปลาเกนะมันมันสิบ่หางแดง
เขากำลังแพ็คส่งลูกค้า
ปลาเลี้ยนไฟมันหางแดงปิ้งก็แซ่บลาบก็แซ่บเด้นี่
บ่
เอาขันบ่
ปลานี่
บ่เฮ็ด
ใส่น้ำมันก็แหล่ได้ไปเดี๋ยว
ผู้บ่ยังดีดกินเด้อ
เฮ็ดสมเฮ็ดสมก็สิแซ่บเพราะว่าตัวมันแข็งดี
เขาต้องใส่น้ำน้ำ เพราะถ้าบ่มีน้ำมันก็สิแหล่ ตัวแล่ๆนะจ๊ะ
ว่าสิหุงข้าวเด้ให้เจ้าโทรไป
บ่เคยค่อยได้เงินตั้งหมื่นสองหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ทึ่งบรรจุทึ่งเลี่ยทึ่งเรียบแลบแลบเลือบแล้วแซ่บ
ไป
บ่ได้เงินหมื่นได้พะยังเก่า
ตัวใหญ่ๆมาให้ยายซาสีกเจ้าบาทเนี่ย โอ้โหนี่คือปลาขาวปลาหัวแข็งบ่ยายสู้เขาเอิ้นปลายังนี่
ใส่
นี่แหละ
ปลาซอยปลาหัว
ปลาซอยบ่ ปลาซอยปลาหัวแข็ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวนี่โลเลยเด้อพี่น้องเด้อ สีกนะจ๊ะสีกปลาแดกกับพริกดิบเนาะ ต่อไปก็จะเป็นรายการหิวข้าวนะจ๊ะ
อันผู้อยู่เฮือนน่ะก็โอ้
กินปลาแดกนี่ละ แล้วมันประหยัดโควิดเนาะ
สิตับเจียวหยังเอ้ยสิ
โควิดระบาดเงินหาพันก็บ่ได้น้ำมูพี่น้องเอ้ย
เขาเป็นเกษตรกรเขาบ่ให้
พักนอกเด้อนี่เด้อ
ซื้อห้าบาทเออสิบบาทอยู่ ย่างกลับไปก็มาจากสิซื้อหยังผักหนอกแน่
อันก็มาแข้งมาแข้ง มาแข้งกับสีกปลาแดก เบิ่งปลาแดกค่อยรวดพู
สีเอาตัวนี้ไงนะอ้างไว้
สีกบัด สีกลงไปตัวเจ้าโอ้มันแข็งคือหวานแท้บ่มัน สีกปลาแดกจนว่านอนวิ่นเด้อเจ้า
อยู่บ้านก็บอกให้สีว่าสีเนี่ย
คนสีแต่ไหนมาเป็นสาวก็สีเรียก
โอ
มันก็สีคือ้กัน
อยู่กรุงเทพมัน
โอ้เหนียวแท้วะ
เจ๊แดง
ปลาแดกปีนึงเลยเด้อ
บางคนก็สีหอดประแดก
น้าแอมสีกปลา
ก็สีเดีย
สีกสีกปลาร้าให้หน่อยสั่นว่าโอ้กูจะ กูหายตดเหม็นนั่นนี่แล้วเขาว่าซั่น
มาแข็งหวานหวานมา
ว่าออกว่าอีกตัวนั้นมันเปีย ละข้างมัน ปลาสวายก็เฮ็ดปลาแดกเลย
นอกแล้ว
อืม
อืม
เพิ่นสั่งก็สบายไงเพราะว่าเขาว่า
ลูกค้าสั่งปลาสวายกันได้ไปหาให้
อยาก กินปลาแดก
โอ้ยอยู่ในหลืบผุนเอ็ดไปอยู่ในหลืบผุน <coughs> ไปจกออกมา ปลาแดกเข้าปีนึงเลยพี่น้อง เขายังกล้ากิน
ละตอน
โอ้อันนี้นี่นี่นี่
แดง
บ่ถ้วยนี่ก็บ่ต้องอยู่ต้องนอนละ
โอ้กินว่าแต่กินใส่เนาะ
บ่ได้ไปใช้แล้ว
นี่ล่ะ ที่กี่ถ้วยปลาแดกว่าแก้วบอก
ปลาแดกก็อันอันนั้นตัวอันอันผงชูรสใส่เอาอัน บักนาวใส่ตัวหัน แล้วก็ใส่
ผักหลายๆ
ปั่นทุนคนเข้าไป
ไม่ได้ปลาลาบของ
กับของ อยู่ในนี้ล่ะจะเพิ่นเปียตึกมาแต่ยามใด
ว่านเขาที่เราพ่วงมะเขือ ปลาแดกอีสานบ้านเฮาเด้อ ปลาแดกแม่น้ำเอ้ยเขื่อนลำเปล่า ปีนึงพี่น้องเขายังกล้ากิน แซ่บ มะเขือสดๆเด้อ มะแข้งสดๆพร้อม หวานใจจ่อยใจสู้ กินอ่างยายสู้กัน เชื่อยายสู้กับหิวน้ำ แบบเราเนาะยายสู้เนาะ
ไม่อยากนี่หลับเลย
มะแข้งมะเขือน้องไป
บ่มีแล้วเนาะน้ำนี่
กรอบ
โอ้ยยามนี่บ่ โอ้ดำหน้าเนาะ
เออเดี๋ยวนี้มันเดินง่ายอยู่ดิ แต่ว่ามันอากาศร้อนมันสิเป็น
เรื่องนี้ไม่กินข้าวเหรอ
จับจับ หมกเขียกะวันจ่อยจ่อย
เขาว่ากินสมบัติใส่เลย
มันพริกดิบนะ เห็นพริกดิบไปใส่เหรอ
พริกสุกอยู่สภาเขาอยู่ห่วยพุ่น กับกระเทียม
เอียนี่ ไหนกันน่ะ
บอกเข้าไปเพื่อกินเผ็ดได้สิ
อืม
อืม
ใส่ปลายเนี่ย
คือ
เพิ่นบ้าน เพิ่นโทรมาไอ้ถ้าประเทศนอกเพิ่นว่า ซื้อบักพริกว่าสิมากินแล้วมันหมู่มาเบิด พันซื้อบักพริกกับพันพันหนึ่งว่าซั่นพัน พันก็เงินเขาน่ะ บักพริกกันโลนึงหั่นนะ กินได้สองมื้อว่าซั่นโอ้ก็ว่า หมู่มาผู้ใดผู้นี้มาก็สิแซ่บตัวเนาะปลาแดก อย่างนี้นะกูชอบว่าซั่น
มึงมีกล่องนะมันว่า มึงคือเจ้าเจ้าผงชูรส เถียงข่อยมันคนหลายเด้อคน
เดี๋ยวไปให้นะปลาแดกซอยปลาก่อนพักโยกก่อน
ป้า
จักหน่อย
เฮ้ยตัวนี้แม่
โอ้ยมาเรื่อยๆปลาแดกแม่พุ่น คุณป้าเพิ่นสอนเอามาให้เลยไปกินเบิดโอ้ตาย ไอ้สู้
แต่นางไม่กินกัน
จับใช่ครับ
น่ะกินก็เอเลยอยู่
ดูสิดูสิปลาแดกค่อย อืมเลียมือคัก อืม อ่าเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ สองเถ่าพากันเอ็ดซอยกัน
ใส่กระปุกไว้
ยายสาก็เป็นผู้ตักน้ำใส่ โอ้ยตัวนี้แถมขนาด โอ้ย พอดีสีกเลยนี่ตัวปรุงนี่เนาะ
คำนี้ล่ะ คำละตัว
ถุงมาใส่เลย
นี่สู้กับสอนเปรียกแจ๊อยู่เจ็บเจ็บอยู่
นี่ตู้มาซุมื้อ โอ้ปวดขา ย่างหลาย
เลี้ยงกล้วย
ย่างอยู่หิมพรรษานี่
เขาให้ไปเลี้ยงกล้วยบ่มั้งนี่
ไปนำกันซุมื้อแหล้ว
บ่
บ่ไปก็บ่สิไปข้ามน้ำได้เนาะ
เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับแพ็คปลาแดกภายในคืนนี้ คืนนี้เขาเอายี่สิบปุกพ่อซะก่อน เพราะว่ามันเบิด เขาบ่ให้เราออกจากถังไงมาเขาเอาใส่ถังหน่อยมา เขาจะแพ็คยี่สิบเพื่อจะส่งมืออื่นกัน
อีอันนี้
อันคือกระปุกแล้วเขาก็จะแพ็คอย่างดีใส่ถุงยางใส่เทปกาวให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันการรั่วซึม
เอาอันผ้า
ลูกค้าที่สั่งยายซ่าโปรดไว้ใจได้นะจ๊ะว่า คุณภาพ และกะความ แพ็คอย่างนี้ดีมาก
ถุงใส่มาใส่ไว้ดี
เดี๋ยวเขาก็จะแพ็คอีกอันนี้คือเขาให้ปลาแดกแล้วซื้อๆเดี๋ยวเขาก็จะแพ็คอีกรอบนึง ต่อไปก็จะเป็นการแพ็คนะจ๊ะ
มันจะไปกินข้าวกัน
เออก็แพ็กปากมันคนบอก
เอาลืมเนาะ
โอ้ยว่าแต่เขาเมาเจ้าของจริง
โอ้ <laughs>
แต่ละอันนั้นเขาติบมา
ไม่ใช่ละ
มายามมาพี่จะไปกินข้าวกันไป
ไปข้าเจ้าหิวจะไปแล้วจะสู้
เอาอยู่ดิ
ถ้าข่อยบ่หันรับปานใดถ้าข่อยบ่มีได้อยู่นี่
ยกไปให้เจ้านั่น
อิหยัง
อ่ะ
อันนั่งไก่เขาอยู่นี่บอก
อืมมัดปิดปากซะก่อน
งั้นไก่บ่อันนี้อันนะบ่
ปิดปากมันซะก่อนน่ะ เป็ดอยู่หันเอ้ย เหี่ยไหลไข่ย่อย
ปิดจังสีเนี่ยเพราะว่าเฮาเฮ็ดจังสีแล้วมันก็
ปิดปากแล้ว
ไปฮอดมันก็บ่ยากนะ จัดใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องไป กินข้าวซะก่อนไป นี่
ยางเขาดิ
ยาแค่นั้นอันกระปุกอันนั้นเล็กตะกะไปสู้ ยายยายยาย
ไล่ลงหมอกนะจ๊ะ
ยาย เก๋พิดว่า เอาให้เก๋เป่าเด้อว่าซั่นเก๋เข้ากะกลางคืนว่าซั่น ก็ถึงเวลามันก็บ่จักนั่นแหละมันมันมันเฮาเคยนอนยามใดเนาะ กินข้าวซะก่อน
ผสมผักให้เขากินกัน
เออเอาไป แข้งบักเขือนี่เก็บไปเนี่ย
บ่ถือว่ากินเลย
ติดนะจ๊ะติด อ่าเรียบร้อยจ้าเรียบร้อย สำหรับปุกหนึ่ง
ผู้ใดล่ะเบาหยัง
เพื่อนพ่อใหญ่เด็ด
คนใด มาอยู่ทงพุ่นบ่
ทางเฮือนประบุ
ท่านได้มาท่านได้ฮอด
อ่าเรียบร้อยจ้าสองอัน พนักงานแพ็คอย่างเรียบร้อยนะจ้ายายซ่าแพ็คได้สองอันแล้ว เฮ็ดด้วยความตั้งใจ กลางคืนก็บ่ต้องนอนกลางเว้นก็บ่ต้องนอนเว้นแมวละเฮา
แก้วก็ยังแก้วก็จำ
ไปเลยไปเลย
อันเด้อันเด้ เออเขาใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วแซ่บ
แซ่บ
ต้องห่วงเออ
<laughs> แซ่บบ่สุอันละเจ้า <laughs>
เสียมืออย่างเดียว
อ่า แจ่วบอง
เจียวบองกับ แบบแห้งแบบบ่แห้งมีเบิด
เฮาก็แพ็คปากมันซะก่อน แพ็คปากแล้วเฮาก็มาใส่ถุงใส่ถุงแล้วเฮาก็มัดมัดแล้วก็เทปกาวใส่อีกรอบสองรอบสามรอบพุ่นละจ้า เพื่อมันบ่ได้รั่วซึมในการขนส่ง เต็มที่เต็มที่ เรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับการแพ็คของเฮา เรียบร้อยนะจ๊ะเตรียมส่งค่ะเตรียมส่งมื้ออื่นเด้อ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้ปลาแดกเฮายังถังบักใหญ่ น้องโอ่งแดงจักหน่อยนี่ล่ะ แต่เฮาก็แพ็คไปเรื่อยมื้อละสิบยี่สิบปุก เตรียมส่งมื้ออื่นเด้อสั่งได้จ้ะสั่งได้ คำมืดตื่นตาก็ไม่ต้องนอน เดี๋ยวจักหน่อยเฮากับโต้งน้ำต่อจ้า โต้งน้ำต่อฮอดตีสามโอ้ยสามเครื่องนอน เปิดเอได้นาฬิกาเบิ่ง แม่มึงตัว
คืนโทษเขากินแล้วก้อยเด้อบ่ จุบ่เมื่อคืนทุกคนหกทุ่มบ่ ตาดเขาไปซื้อ
บักอามี่ ลง ตีอะไรเพิ่นลงไอ้จุเด็กแม่กูคืออยาก ลวก
แต่ไม่ว่าอันให้ขึ้นเขาจูเด้อก็ได้เออ
แน่นหนาถาวรนะจ๊ะ
ไปกันแล้วแล้ว
บ่ ยังยังแนวเอ็ด ซุปบ่
ต้ม ซุป ต้มซุปหางว่า
ซุปหางงัวบ่
ใครได้ข่อยบ่แพ้ข่อยไปได้ได้
ฮ้อนกับฮ้อนอุบัติเนาะ พญายเตามันมันบ่ได้จะกินหลายเด้อ
บ่บ่มัน
เออ กลางเว้นมาถึกแดดตายบาดนี่ เศร้าอยู่งาบๆอยู่
มาตู้เจ้า ไปกินตะแก้วเด้อ
บ่ <laughs> ไปติดแต่เจ้าได้ติ
กินแก้วเข้าไป
ก็จิกไปแดกแล้วว่างั้นอยากเมามันเลย
มันเคี้ยวก็แซ่บเลยว่ะ
มาเคี้ยวหวานหวาน
อืม
มาแข่งกับหวานหวานมีแต่แนวหวานหวานไหม
คำนี้ก่อน
พอใหญ่เต้า
คำนี้ก่อนบอก คำนี้ก่อน
เราบ่เป็นนะ ใส่บัดใดคือคนหาคำสุดท้ายนี่แม่มันแซ่บมัน
<laughs> คำสุดท้ายคำสุดท้ายอ่ะดิ
เอาไปแต่มาติ๊กเด้อดอกเว้ย
อย่าเอาข้าเอาเนี่ยอะไรเด้อมื้ออื่นเช้าเป็นแดดได้อพอเอ้ย
อยู่แน่ปู อีกอันนึงอีกคำนึงว่า ว่าปูปูก็จำเด่นนะฮะ
อยากจะนอนตัวเหรอ
ให้ปลาแดกแล้วก็มากินเด้อค่ะเด้อมากินข้าวแลงน้ำกัน ฝีมือพ่อใหญ่เดชบ่มื้อนี้ พ่อใหญ่เต้าแซ่บหลาย มื้ออื่นเจอแดดแน่ละบาดนี่เจ้า หัวล้านหัวฟูอยู่
ก็สร้างแล้ว
เดี๋ยวเด้อประแดกกระไดลืมเด้อ
อีหันนี่ มึงย่างหยังดูแท้ล่ะ โอ้เพิ่นนี่ หงายไปหงายไผหงายมันละฮ้อนไหล อากาศฮ้อนคัก
ตำหุ่งมื้อนี้กินอยู่ผู้เดียวเนาะตะเดียไปตำเลย
แซ่บคักบ่
แซ่บหลาย
มาลองดู
ผักใช่ปะ
แซ่บอยู่ดิ
หางงัวซุปหางงัวบ่
เอายังบ่
ต้มต้ม
ต้มบ่ โอ้ แปลว่าจะเลิศอาหารนี่ตัวนี้
เอาคนบ่ได้นั่นหลาย
เอาห้อน เอาห้อนเพื่อนนั่นเขาเย็นทั้งนี้
ผู้ใดก็ได้ปลาแดกมันถึงมาเสียมาเฮียเลย
อัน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 บ่ขม
ไปแล้วจำ
ต้มขมหมดเลย
ไปแล้วเอาแก้วใส่ดี
เพิ่นเอาแก้วตักใส่ก็จำแก้วอันนั้นตัวก็บ่มักผม
บ่
ผมคักผมแน่
สุดยอดของน้ำแค่ตัวนึง เนี่ยไปแล้วเอาแก้วใส่มันขม
มีแต่หางมันบ่อยู่นี่
เออนั่นเด้ซุมนั่นนี่ท่านได้เห็นอยู่นี่
มันบ่เปื่อยเนาะ ไปเป่ากินเถอะ มันมีเวลา
เวลามันเวลากินพวกหอนก่อนพวกเมานั่นแหละ
ก็ ปากก็ยังมงๆอยู่ตัว
จำได้เบิดหอดหมอเบิดหอดหอยเบิดหอดหน้า
โอ้แสบผักแสบเนี่ย โอ้สุดแนวเนาะ
แซ่บตัวแซ่บฮอดบักเขียบักแข้งเนาะ เอาไปกินแล้วนั่นเราหันเออ
ก็แดก ก็ประแดกเนี่ยก็
เอาปลาแดกไปกัน
แซ่บ
ก็สิตากปลาซิวไว้หั่นล่ะ
แล้วก็เก่งก็แล้วได้แล้ว
ปลาซิวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆไปเด็ดใส่ด่างเช้า
เอาเดี๋ยวไปไหน
ไปด่างปลาซิวตัว ไม่ได้ไปใส่เขาก็ไปเลี้ยงควาย มันไปเลี้ยงนกไปลัด
กินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอนพี่น้อง เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เพื่อสิได้นอนก็ตีหนึ่งแหละ เดี๋ยวเราก็สิพักผ่อนกายาสักหน่อย ตื่นขึ้นมาคอยสู้ชีวิตอีกต่อไป เป็นกำลังใจให้คนที่ท้อถอยเด้อ เฮ็ดเวียกดีกว่าบ่เฮ็ดอยู่ มีหยังเฮ็ดเราก็เฮ็ดไปสู้กับโรคโควิด สองพันเก้าเนาะ มีหยังก็กินไป อยู่ตามธรรมศาสตร์อยู่ตามบ้านนอกเฮานี่ล่ะ มีปลาแดกกินปลาแดกมีปลากินปลามี หน่อไม้หน่อมีมีผักหญ้ากินได้ทั้งนั้นบ้านนอกเฮาหากินง่ายอยู่ ก็ยังโชคดีก็คนอยู่ในเมืองอยู่ แต่เฮาก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อเจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องยายซ่านำแน่ อะไรมีประโยชน์ก็เก็บไว้เนาะอันใดบ่มีประโยชน์ก็ผ่านไป ผิดตก ขออภัย สิ่งดีๆก็รับไปเนาะ เดี๋ยวเราจากลาด้วย การพักผ่อนนอนเย็นแล้วบัด โอ้ยบ่ไหวละแต่ว่าตาวันช้ำละ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคนเด้อสวัสดีจ้า